แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
วันนี้ครับวันนี้
ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
ตกใจหมดเลย
นะครับผม
ยังไง
คุณเห็นดินเนี่ยอาจจะไร้ค่านะครับแต่ถ้าคุณมาแซ่บพาซ่าวันนี้ผมจะพาทุกคนรวย
อ๋อ
โอ้
เย้ ดีเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้องขอโปรโมทนิดนึงค่ะสำหรับช่วงที่สำคัญมากๆเลยของเราช่วงช่วยกันแซ่บนะคะ
ครับ
ตอนนี้ส่งกันมาเยอะมากๆ แล้วผลตอบรับดีขายดีจริงค่ะแล้วได้ข่าวว่าปลาร้าเนี่ยส่งมาเยอะไหมเมนู
ใช่เลย อืม
ใช่ส่งมาเยอะมากแต่จะบอกว่ายัง
อ๋อ
โอ้
ส่งมาต่อเนื่องได้เลยนะคะยาวไปจนถึง15
ค่ะ
กุมภาเลยค่ะถ้าเมนูปลาร้าของคุณแซ่บ
ครับ
อา
ครับ
และเด็ดจริงคุณมีสิทธิ์ได้ลุ้นเงิน
ค่ะ
เออ
แสนกว่าบาทนะคะ
โอ้โห
ใช่เพราะฉะนั้นต้องรีบส่งมา
รวมๆเนี่ย
คร
ถูกต้อั
อื
บ
ม
งนะครับ
โอ้โห
ค่ะ
ผม
ในละครมันก็มีดินมีโคลนใช่ไหมครับผม
อ๋อมีค่ะ
ค่ะ
บอกเลยว่าดินอ่ะคนชอบมองข้าม
ทำไมอะ
อ๋อ
เพราะมันเป็นอาชีพได้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับร้านปั้นแปะครับผม
โอ้ เออ
ค่ะ ไปดูกันค่ะ
ไทยแซ่บ
จะปั้นอะไรก็ปั้นไป จะปั้นแบบนี้แบบนี้ไม่มีใครว่ากับร้านปั้นแปะ งานเซรามิกสุด create ที่ส่งต่อความสุขผ่าน character กวนๆซนๆ ของเหล่าตัวการ์ตูน เป็นทั้งที่ใส่ดินสอ แจกันดอกไม้ไปจนถึงกระถางต้นไม้หลากสไตล์ ที่บอกเลยว่ามีชิ้นเดียวในโลก หากคุณชอบงานเซรามิกดีไซน์ไม่เหมือนใคร วันนี้มารู้จักกับร้านปั้นแปะกันเลยครับ
นี่ละค่ะแล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับคุณนิมิตชื่นสินทุวนเจ้าของร้านปั้นแปะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ้เชิญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แต๊กครับ
ครับรายการก่อนเลยนี่ทำอะไรอยู่เนี่ยโอ้โห
จะทำจานครับ
อุ๊ยเพิ่งเคยเห็นในชีวิต
อ๋อ นี่กำลังจะปั้นให้ดูเลยเหรอคะ
ปั้นให้ดูครับ
ไหนเริ่มเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลย
จะปั้นไหมครับ
ได้ค่ะไหนๆก็
ไหม
อันนี้มันง่ายๆครับ
ปั้นเลย
ไหนๆเอาละ
ระหว่างปั้นไปเราถามไปด้วยได้ไหมคะ
อา
ได้ครับ
พี่ว่ามาทำอาชีพนี้ได้ไงคะ
ครับ
คือจริงๆแล้วไม่เคยคิดจะทำ
ครับ
ค่ะ
ไม่ถึง
แต่พอดีมันเป็นช่วงเศรษฐกิจแล้วบอกว่ารู้สึกงานเราจะไม่แน่นอนแล้ว
อืม
เรามีน้องแนะนำว่า
ค่ะ
ให้ไปลองทำเซรามิกไหมแต่จริงๆแล้ว ทีแรกก็ปฏิเสธไป
ครับ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเพราะถ้าพูดถึงเซรามิกเนี่ยก็ลำปางเชียงรายเชียงใหม่
อืม
อา
ครับ
ราชบุรีแค่
อืม
ครับ
นั้นเอง
อา
อืม
ค่ะ
ทีนี้ พอไปเรียนเนี่ย
ครับ
เรียนที่ศูนย์ฝึกอาชีพบุรีอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ย2 อาทิตย์แรกรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค
อื
อา
จากที่เรารู้สึกว่ามันไกลตัวไม่ชอบแล้วก็
ม
ค่ะ
ค่ะ
กลายเป็นชอบ
มันสนุกนะ
อ
มันสนุก
อืม
นี่เป็นไง
า
พอสนุกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยลองกลับมาลองต่อยอดงานของเราเองก็เลยจะเป็นแบบพวกนี้ครับ
เออ จนมาเป็นนี่
น่ารักมากอ่ะ
ใช่
น่ารักจริงๆ
ครับผม
อาอันนี้เป็นขั้นตอนเริ่มอันนี้คือจะทำเป็นถาดหรือยังไงคะหรือ
ใช่
ครับผม
จาน
จานฮะจานง่ายๆฮะ
จาน อ๋
อ๋อ
อันนี้มันเป็นเหมือนกาวเหรอคะหรือว่ายัง
อ
มันเป็นดินครับน้ำ
ไงเนี่ย
เป็น
สลิป
อ๋อคือดินแล้วมันก็สามารถเอามาแตะกัน
ดิน แล้วหลังจากขั้นตอนนี้เราเอาไปทำอะไรต่อเราไปเผาเปล่าครับผม
เอาไปเผาก่อนครั้งแรกเป็นเผาเรียกว่าเผาดิบฮะ
อื
เผาดิบมันก็จะ
อ๋อ
อ๋อคือ
เป็นดินเผาที่เราเห็นทั่วไป
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วมาทำสี ก็เป็นเผาแกล่งแล้วก็จะเป็นงานพวกนี้ออก
โอ้
โอ้พี่เก่งจังเลย
มา ขอโทษครับ
ครับ
อ่ะ
คือวิธีการนี้
ผม
อาเดี๋ยวเชิญพี่ทาง
คล้ายๆกับ
อา
นี้
นี่ไหม
ได้ครับ
พี่ครับ
ค่ะ
เข้า
อย่างดินเผานี่คล้ายๆกับน้ำพริกเผาไหมฮะ
เชิญครับ
ไม่เหมือนครับกินไม่ได้
ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือนไม่เหมือนอ๋อไม่เหมือนพูดไป
ครับ
เขาอยากลองกินดู
เรื่อยฮะไม่เกี่ยว <laughs> ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ฮะผมต้องบอกว่า
กินไม่ได้
ครับ
อยากไหม
จริงๆดินจริงๆพี่แต๊กก็คือสอนปั้นด้วยใช่ไหมทุกวันนี้
ครับ
อ๋อ
สอนนี่ก็ยังครับยังไม่กล้า
ยังฮะ
อืม
ที่สอนครับรู้สึกว่าเรายังไม่เก่งพอที่จะสอน
อ
แตื
ม
เรารู้สึกว่าทำ
่ พี่บอกว่ายังไม่เก่งแต่ดูผลงานที่ออก
นี่คุณ
ใช่มัน
มาไปดูได้
พี่แต๊กพูด
ผลงานมันเป็นอีกอย่าง
ไหมคะ
ได้ยังไงบอกว่ายังไม่เก่ง
หนึ่งนะมันคือสวยมาก
ก็เนี่ยดูสิ
สวย
ดูสิ
เออแนะนำได้
เฮ้ยแต่ผม
อันนี้คือลงสีแล้วใช่ไหมครับ
ไหมคะ
ลงสีแล้วนี่เป็นเซรามิกแล้วฮะ
ผม อ๋
โอ
คือห้ลังจากที่เราเรียนกลับมา
อ ครับ
ค่ะ
คือสิ่งที่อาจารย์สอนคือจะเป็นงานพวกนั้น
อืม
งานที่เป็นใบไม้
อ
ใช่
แบบนั้นน่ะเรา
เพ
า
เคยเห็น
ราะอันนั้นทำยากใช่ไหมคะแบบนั้น
อันนั้นง่ายๆมากกดดินแล้วก็ทำเอาใบไม้มา
ปั้น มาทาบอ
รูดๆๆแล้วก็ ทาบ
อ๋อ
พี่บอกว่าง่าย
ใช่
ื
มากลองให้ป๊อปปี้ปั้นดูสิ
ม
ครับผม
จะออกมาเป็นตัวอะไร
โอ้โห
คุณถนัดไหม
ผมบอกเลยครับผม
ก็ไม่รู้
ศิลปะศิลปะ
คุณ รู้จักอาจารย์เฉลิมชัยไหม
อ้าว
อา
ทำไม
อาจารย์คุณเป็นลูกศิษย์อาจารย์เหรอ
รู้จักสิ
เออเปล่าผมแค่รู้จักเฉยๆ
อ้าว
เอา
แต่ฝีมือผมนี่คือผมเอาตรงผมห่างไกลจากศิลปะ
อ๋อ
อ
มาก
ไม่งั้นไม่นับครับผมไม่นับค
ไม่นับ
า
รับผม
แต่คือจะให้ผมลองปั้นนะฮะ
ครับ
อยากลองไหมครับได้มีดินอยู่ลองทำ
อย่า
<chuckles>
จานง่ายๆแบบนี้ก็ได้ครับ
เลยให้พี่น้ำฝนทำดีกว่า
ครับผม
จริงๆมันไม่ได้ฮะ
เดี๋ยวฝนต้องมาเรียนรู้กับพี่ด้วยค่ะ
อืม อา
ได้ครับ
แต่ทีเนี้ย
ผมดีกว่า
ได้
ชอบที่เมื่อกี้พี่บอกว่าตอนแรกอะไม่ได้ชอบ
อืม
อืม
แต่พอไปเรียนแล้วแบบ
คือ มันรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าแบบ
เกิด
มันได้แบบได้ create งานได้คิด
อ
อืมครับผม
ได้อยู่กับมันมีสมาธิสนุกอะ
า อา
เหมือนเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งแล้วเหมือนเราปั้นดินอะไรพวกเนี้ย
โอ้
ค่ะ
ผมชอบที่พูดพี่พูดว่ามันได้สมาธิใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะ
อามันเราอยู่กับงานน่ะ
เพราะเวลาเราทำงานเนี่ยจะอยู่กับเขาแบบว่า4-5ชั่วโมงทั้งวันเลยนั่งปั้นไปทำไปเรื่อยๆ
อืม
เนี่ยจากสิ่งที่คิดว่า
ครับ
อืม
เราทำไม่เป็นไม่น่าจะทำได้หรือเราไม่ชอบกลายเป็นอาชีพอะพี่
ครับ ครับ
ครับ
ใช
ผม
ก็ไม่คิดว่าจะมาได้ขนาดนี้ครับ
่
ครับผม
เพราะจริงๆอะมันจะเหนื่อยตอนที่ครั้งแรกเลยที่เราคิดงาน
ค่ะ
ครับผม
คือเหนื่อยตอนนั้นน่ะว่าเราจะหาแรงบันดาลใจมาจากไหน
ครับ
ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย3ตัวนี้คือเป็นงานแรกๆที่ทำเลยมันจะก๊อง
อืม
นี่ใช่ไหมครับ
แก๊ งๆ
แล้ว
สามตัว
ใช่
ตอนนั้นมันเป็น
นี้
concept ยังไงคะพี่ถึงได้ออกมาเป็น
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันถึง
ตัว3 ตัวนี้
คือคิดไปเรื่อยครับ
ครับ
คือเราไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรแต่ว่า
ค่ะ
เราเป็นคนที่แบบชอบเล่นสนุกกวนๆอะ
อาถึงว่า
อื ม
มัน
character มันมีความ
เนาะ
มันก็
ฟัน
มันมี
กวน
ยื่น
character เนาะแล้วเราก็ใส่
มันก็เลยออกมาแบบ
อืม
พัฒนางานออกมาเป็นแบบพวกนี้
นี่
ครับผม
พวกนี้พวกนี้
กวนไหมล่ะฮะ
น่ารักอ
ดูสิฮะ
อ๋อ
ะ
พี่แต๊กครับทำไมไม่ปั้นฟันให้มันครบๆอะฮะ
ผมว่ามันเป็นคนเกเรฟันหายไปหนึ่ง
เพราะอะไรครับ
เออแต่มันเป็น character
เนาะมัน
ครับ
นะ
ใช่เป็น
ผม
แล้วก็กลายมาเป็นกระถางต้นไม้ที่ไม่เหมือนใคร
character ใช่
ใช
ครับ
่
มีแค่ชิ้นเดียวในโลกด้วยไหมพี่
ใช่เพราะปั้นแต่ละครั้งมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่างานพวกนี้มันก็งาน
ค่ะ
detail อะครับกว่าจะทำออกมาก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรมันไม่ใช่งานแบบเทพิมพ์งานโรงงานอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ค่ะ งาน handmade
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละทำทีละ
ใช่ครับ
แล้วแต่ละตัวดูสิไม่เหมือนกันเลย
ชิ้น
ใช
นะ
ใช่ไหมไม่เหมือนกันครับ
่
ใช
เหมือน่ถึงแม้จะเหมือนแต่ก็ไม่เหมือน
มันก็จะไม่เหมือนเพราะ
ไม่
ไม่เหมือน
ฉะนั้นหนึ่งคนก็จะมีแบบตัวเดียวเลยของเขาของใครของมัน
เหมือนเสียทีเดียว ครับผม
ใช่ครับ
เลยอะ
ใช่ทีนี้อยากรู้ว่า
อืม
ค่ะ
ชิ้นแต่ละชิ้นราคาประมาณเท่าไหร่บ้างพี่
ใช่ครับ
บอกได้ไหมคะ
อย่างของเราอะครับเริ่มถูกสุดก็200อย่างตัวนี้แค่ 350เอง
200 อาตัวนี้เลย 350
โอ้ย คือได้แค่กระถางอะฮะ
กระถางครับ
แล้วต้นไม้อะฮะ
อา
หาเองครับ
หาเองอ๋อต้นไม้ไม่ได้ขาย
อันนี้ของพี่
ไม่ได้ขายครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ที่ชอบที่สุดเลยคือตัวนั้นน่ะน่ารั
กระถางน่ารัก
ตัวไหน
อันนี้เหรอ
ก
ตัวไหน
อย่างงานตัวเนี้ยมันจะแตกต่าง
ขวัญชอบตัวนี้
อ๋อ
กับตัวนี้คือตัวนี้งานมัน free form ขึ้นแบบขึ้นใช้ดินชิ้นเดียว
ครับผม
ฮะอ๋อค่ะ
ใช้ดิน
ทำยากกว่าไหมคะตัวนี้
มันยากคนละแบบชิ้นเดียวแล้วก็มาทำตานิดๆหน่อยจมูกเติมขา
อ๋อ
ตัวนี้เหมือนตัวเนี้ยฮะ I am Groot อ่ะ
อ๋อ
I am Groot อ่ะที่เป็น
แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็น pattern
ใช่
ต้นไม้อ่ะ
กระดาษที่เราทำไว้แล้วก็มาประกบแปะ
อ๋
ครับ
รูดแล้วก็ทำฟัน
อ
ส่วน
ขาแล้วก็กดพิมพ์เอา
อันนี้ก็จะมีเคลือบๆด้วยใช่ไหมคะเพราะมันแววๆอะเนาะ
ใช่ จริงๆก็เซรามิกหมดแหละครับแต่อันนี้จะไม่ได้เคลือบใส
ค่ะ
อ๋
อ๋อไม่ได้เคลือบใส
เป็น
อ
ชุบสีดินแล้วก็ทำแต่งสีนิดหน่อย
ค่ะ
ว้าวอุ๊ยน่าสนใจมากทีนี้คนอยากจะเข้าไปดูแบบว่าตอนนี้ปั้นมีอะไร
เป็นไอเดียที่ดีมาก
ใช
ยังไงบ้างแล้ว
เข้าไปดู
่
อย่างเงี้ยค่ะ
สั่งได้ที่ไหน
ในเพจปั้นแปะครับ
ปั้นแปะได้เลยในเฟซบุ๊กนะ
ปั้นแปะ
ใช่ครับ
คะ
ครับ
เฟซบุ๊ก
แล้วโทรไปหาพี่เลยโดยตรงได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ084-1286677ครับ
อ๋
คร
อืม
อดีอะ
ับ
ได้
ชอบจากที่เป็นเรื่องที่เราตอนแรกอาจจะคิดว่าเราไม่ชอบ
ไม่ชอบ
คิดว่าไกล
ไม่ใช่
เฉยๆเฉย
ตัว
สุดท้ายกลายเป็นอาชีพ
มาก
ครับ
ครับ
ดีมากๆเลย
อืม
เนาะ
ผมบอกเลยรวย
คุณผู้ชมไปอุดหนุนกันเยอะๆมันน่ารักและสวย
ครับ
อืม
มากเลยค่ะใครมีต้นไม้แบบนี้ที่บ้านนะคะมีกระถางแบบนี้ไปโอ้โฮ
ค่ะ
อืม
ใช่เลย
ใช
ใช่ครับ
เนาะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะ
โอ้โฮสุดยอดมากเลย
ขอบคุณ
คะ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่
นะครับ
มากเลย
แจ๊คมากๆ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
นะคะ
เลยครับผม
นะครับ ขอบคุณนะครับ
ะ
ค่ะสำหรับช่วงหน้าเดี๋ยวพบกับพวกเรานะคะช่วยกันแซ่บค่ะ
เย้
น่ารักมาก
ครับผม
เปิดศักราชความแซ่บแห่งปีกับกิจกรรมเทพธิดาปลาร้าพาแซ่บรวมสร้างสรรค์เมนูจากปลาร้าสุด create ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 100,000 บาท หมดเขตส่งความแซ่บ 15 กุมภาพันธ์นี้
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชาเขียวพร้อมดื่มตราบิ๊กที
หัวใจ รัก
แซ่บ
พลาซ่า
แซ่บ
พลาซ่า
ป่าร่า
ป่าร่าเนี่ยนะ
ก็ป่าร่าเนี่ยแหละจ้าที่จะพาแซ่บ
ละครเทพธิดาปลาร้าและรายการแซ่บพาซ่าขอเชิญผู้ที่มีปลาร้าในหัวใจร่วมส่งเมนูที่มีปลาร้าเป็นส่วนประกอบสุด create เพียงถ่ายภาพคู่กับเมนูของคุณพร้อมตั้งชื่อเมนูจากนั้นส่งมาที่เพจ Facebook แซ่บพาซ่าภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้
อย่าลืมนะครับ
เบิ่งละครเทพธิดาปาราเด้อค่ะเด้อ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชาเขียวพร้อมดื่มตราบิ๊กที
หัวใจ
โอ้โฮท่านผู้ชมคะเมื่อตะกี้โปรโมชันต้องบอกว่าดีมากๆเลยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ครับ
ใช่มาถึงช่วงนี้กันค่ะช่วยกันแซ่บนะคะ
อ
เย้
ไปฝั่งแพมก่อนเลย
า ฝั่งนี้ก่อนเลยนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กับคุณสุธาสินีสุทธิวาราเจ้าของติ๊บโฮมเมดค่ะ
ฝั่งนู้นเลยครับ
ค่ะ
สวัสดี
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 ครับพี่ติ๊
สวัสดี
ค่
ค่ะ
บครับ
ครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
คุณติ๊บครับพี่ติ๊บคือคนที่ส่งร้านเข้ามาใน
สวัสดีครับ
Facebook ของเรา
ใช
ใช่ค่ะ
วันนี้อยู่ตรงนี้แล้วผมให้เวลา1
่
นาทีครึ่งในการที่พี่ต้องขาย
เริ่มเลยไหมอะ
ค่ะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหม
เริ่ม
มาเลยครับ
ครับ
ค่ะ ร้านติ๊บโฮมเมดนะคะ มีขนม 3 อย่างนะคะอย่าง
ค่ะ
ครับ
แรกก็จะเป็นปังป๊อปคาราเมลอัลมอนด์นะคะอันนี้จะเป็นรสคาราเมลนะคะ
อืม
จะสามารถทานได้กับสลัดก็ได้ แล้วก็ทานคู่กับนมเป็นแบบซีเรียลตอนเช้าก็ได้อะ
ค่ะ อ๋อ
โอ้โห
ค่ะ
อุ๊ยรสคาราเมลยังไม่เคยเจอเลยนะ
ค่ะลอง
มันอยู่ในนี้
อุ๊ยต้องลองอะ
ได้ลองได้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ
ลอ งๆๆนี่นะคะ
ค่ะ
นี่เอาเลยครับต่อเลยพี่ทิพย์ฮะ
ค่ะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะถุงละ
ต่อเลยค่ะ
35 บาท 3 ถุง 100 เท่านั้นนะคะ
อื
ถุงละ 35
แล้วก็เราจะมีแบบกิโล
ม อร่อยมาก
ไม่แพงเลยอ่ะ
ด้วยค่ะ 1 กิโลก็ 400 บาท อันนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้ารับไปขายก็ได้ค่ะ
ค่ะกรอบอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
กรอบดีหวาน
ตัวนั้นน่ะน่าทานมากคือ
อันนี้
ค่ะ
อะไรคะ
คือ
อันนี้จะเป็นคุกกี้ธัญพืช 7 ชนิดค่ะ จะมีอัลมอนด์
อ่า
เม็ดมะม่วงเม็ดฟักทอง
ค่ะ
เมล็ดแตงโมนะคะ แล้วก็แคนเบอรี่งาขาวงาดำ
อืม
คือต้องบอกว่าเป็นวัชพืชทั้งหมด
ธัญพืช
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 <laughs> ค่ะ
โอ้
วัชพืช
เกือบแก้
ค่ะ
แกล้ง
ไม่ทัน
เป็นธัญพืชทั้งหมดเลย
อันนี้เนี่ยใช่จะเหมาะกับสำหรับคนที่แบบลดน้ำหนักอยู่ด้วยใช่
อืม Healthy
แล้วก็สาย healthy ค่ะ
ใส่คลีนสาย
LS
มีประโยชน์
healthy
ค่ะ
ด้วยนะ
โอ้โฮ
ต่อ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
อันนี้ขายยังไงอะยังไม่บอกเลย
แล้วก็ อ๋ออันนี้จะเป็นกล่องนะคะ ขายเป็นกล่องกล่องละ 120 บาท จะมีทั้งหมด
1นาทีแล้วนะฮะ
6 ชิ้นค่ะ
เหลืออีก 30วิ
30วิสุดท้ายโอ
ค่ะแล้วก็
ค่ะ
เคฝั่งนี้ค่ะ
อันนี้อย่างสุดท้ายจะเป็นคุกกี้ข้าวโอ๊ตนะคะ จะมีส่วนผสมของข้าวโอ๊ตแล้วก็มีอัลมอนด์เม็ดมะม่วงด้วยค่ะ
อา ค่ะ โอ
ก็จะเป็น้แบบสูตรหวานน้อยค่ะ กล่องหนึ่ง80
ค่ะ
บาท มี 6 ชิ้นเหมือนกัน
โอ้คุ้มค่า
กล่อง
ค่ะ
มาก
มีโปรโมชั่นไหมฮะ
80เองอ่ะ
โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมีเป็นซื้อคุกกี้นะคะ
ค่ะ
อะไรก็ได้นะคะ จะแถมปังป๊อปคาราเมล
อืม
1 ถุงแบบนี้ค่ะ
อ๋อดีเล
ใช่ค่ะ
โอ
ย
นี่คุกกี้ธัญพืชอร่อยมาก
เคหมดเวลา
หมดเวลา
หมดเวลา
โอ้โห งั้นขออนุญาตนิดเดียวให้ฝาก
ค่ะ
อา
ช่องทางการขาย
ฝากเลย
ได้
ฝากเบอร์โทรอะไรได้
ได้ไหมนิดนึงฮะ
ได้ค่ะ
เลยครับ
ค่ะ
ก็สำหรับใครที่สนใจจะนำไปทานเล่นหรือว่านำไปขายต่อนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook กับ Instagram นะคะ Tip Homemade ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะที่เบอร์ 0847036177 ค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวผมไปโทรไปจีบแม่ค้าก่อน หยอกเล่นนะพี่ติ๊บ
มา
ขอบคุณ
มาทาง
ฝั่งร้าน
มากนะคะมา
ฝั่งนี้กัน
นี้บ้าง
ฝั่งนู้นครับ
บ้างครับ
ฝั่งนี้
ฝั่งนู้นยังไง
วันนี้
บ้าง
ผมครับ
ค่ะเราอยู่กับพี่เกดวดีสุขแก้วนะคะเจ้าของร้านซีฟู้ดภูเก็ตค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะโอ้คุณพี่มาจากภูเก็ตเหรอคะนี่ก็มาจากภูเก็ต
จ้ะ
มา
แล้วต้องบอกว่าขอนิดนึงนะช่วงนี้ภูเก็ตอะเศรษฐกิจแย่มากแย่จน
ครับ
อ๋อ
น่าตกใจมากเพราะฉะนั้นเชื่อว่าตอนนี้ก็เจอผลกระทบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเจอ
ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวมาแนะนำกันเลย
ค่ะ จ้ะ
ช่วยกันขายเลยวันนี้มา
ค่ะขายอะไรคะเนี่ย
ครับ
เดี๋ยว
จ้ะ
ผมขออนุญาตจับเวลาเลย
เราเริ่มเลยนะคะนาทีครึ่งนะคะ
อาจับเวลาเลย
จ้ะ
เริ
นะ
ครับ
่ม
เริ่ม
มาฮะ
ค่ะ
ครับ
นี่จากซีฟู้ดภูเก็ตนะคะอาหารทะเลแห้งออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะมีปลาชิงช้างนะคะปลาอบกรอบนะคะปลาไร้น้ำมันนะคะเรามี3รสนะคะ
ครับ
มาจากรสต้มยำรสดั้งเดิมและรสหญ้าหวานนะคะ
อ้อ ค่ะ
ครับ
ไม่ใช้น้ำตาลค่ะ
หน้าหวานโอ้
จ้ะเราไม่ใช้น้ำตาลนะคะแล้วอันนี้มาจากชุมชนนะ
มาจากแอมสเตอร์ดัม
ครับผม
คะของกลุ่มในชุมชนของหมู่บ้าน
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ที่ทำมานี่คือของกลุ่มสตรีหมู่บ้าน
ครับ
อา
ขออนุญาตนะครับคุณพี่คืออบแบบไร้น้ำมันเลยใช่ไหม
ไร้น้ำมัน 100% ค่ะ
โอ้โหได้
นี่ไงข้าง
จ้ะ
แคลเซียม
ขวดเขาเขียนว่าเป็น
ใช่ค่ะ
ล้วนๆอ
สินค้าโอท็อป
สินค้าโอท็อป5 ดาวนะคะของ
ืม
ว้า
จังหวัด
ผล
ว
ภูเก็ตค่ะ
อา
มีประโยชน์
เราสามารถ้
คือต้องบอกว่าโอ
ใส่ได้หลายอย่างนะคะใส่ในส้มตำหรือว่าโรยในสลัดหรือว่าทานกับข้าวต้มได้นะคะ
ค่ะ ส้มตำ อืม
ครับผม
หรือทานเปล่าๆก็ได้
ค่ะหรือทานเปล่าๆก็ได้อร่อยนะคะเป็นของขบเคี้ยว
มีประโยชน์มาก
ครับผม
เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับเพราะแคลเซียมสูงแล้วก็
ค่ะ
แล้วนี้ขาย
ไร้น้ำมัน
ใช่ค่ะ
กระปุกละเท่าไหร่คะ
ค่ะอย่างนี้กระปุกละ125 บาทนะคะ
อ
ครับ
เหลือ100
า
บาทค่ะ
อ๋
ลดอยู่
ถ้าเป็น
อ
แพ็กเกจอย่างนี้คือ5 กระปุก
ครับ
แพ็คนี้เลย
ค่ะ
จ้า
5กระปุก
400 บาทจ้า
เท่าไหร่ครับ
400
ลดให้
400
บาท
อ๋อก็ถูกไป
บาท
จ้าลดให้
คุ้มไป
อีก
พิเศษค่ะ
อีกแบบนี้นะคะได้
ถ้า
ค่ะ
5 กระปุกเลย
ซื้อแนะนำแบบนี้เลยคุณ
ค่ะ
ใช
ได้แพ็กเก
ถ้าเป็นรุ่นนี้
่
จเลย
นะคะ165 บาทนะคะใหญ่นะคะ
ค่ะ
ครับ
จะเหลือ125 บาทจ้า
โอ้โห
จ้าลดพิเศษนะคะช่วงนี้
เอาครับเหลือ 15 วินาทีสุดท้ายครับ
อา
ช่วยกันอุดหนุนนะคะภูเก็ตเราแย่มาก
ค่ะ ใช
ค่รับ
เก็บไว้ได้นานไหมคะกระปุกหนึ่ง
เก็บไว้ได้6 เดือนถึง1
โอ้
โอ้
ปี
นาน
นานก็ยังกรอบ
จ้า
เลย
อยู่ใช่
จะ
ยัง
ไหมคะ
บอกว่า 6 ชั่วโมงก็หมดแล้วอร่อยมาก
กรอบเหมือนเดิมค่ะ แล้วจะ
จริงเพราะฉะนั้นซื้อไปเยอะๆ
รีบ
ใช่ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
เลย ค่ะ
ขอเบอร์โทรหน่อยฮะ
ค่ะ เบอร์โทร087นะคะ53536 8888จ้า
ค่ะ
จ้า
อืม
สั่งซื้อได้ทาง Facebook และก็เบอร์โทรนะคะ
โอ้
ใช่เลย
ช่วยกันอุดหนุนนะคะภูเก็ตแย่มาก
ใช
ครับ
จริงๆต้องอุดหนุ
่
หมดเวลานะครับโอ้คุณพี่บริหารเวลาได้ดีมาก
นทั้งสองร้านเลยเนาะ นะครับ
ใช่อร่อย
ครับผม
ครับ
มากคุณผู้ชมไปซื้อนะคะเนี่ยมีทั้ง3รสรสดั้งเดิมรสต้มยำแล้วก็รสหญ้าหวาน
ครับ ครับ
ใช
ครับผ่
วันนี้
ม
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากๆนะครับและขอบคุณพี่
มากเลยนะค
ครับ
ทิพย์มากๆ
ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
แต่ว่าเราต้องย้ำคุณผู้ชมนิดนึงค่ะเรื่องของแคมเป่ญที่เราจัดขึ้น
ค่ะทั้งสองท่านเลย ใช
ครับ
อืม
เทพธิดาปลาร้าพาแซ่บอย่าลืมนะคะใครที่มีเมนูเด็ดที่แซ่บแบบโดยใช้ปลาร้าทำในเมนู
ใช่
ครับผม
อาหารนั้นน่ะส่งมาด้วยมาชิงเงินรางวัลแสนกว่าบาทนะคะรวมๆแล้ว
ส่งมาเลย ครับผม ครับผมส่งที่ไหนนะฮะ
ส่งได้ที่ Facebook แซ่บพาซ่าของเรานี่แหละค่ะ
คร
ส่งกันมา
ับ
วันนี้หมดเวลาแล้วเนาะ
เยอะๆเลยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอขอบคุณนะคะเสื้อผ้าสวยๆจากอีลีกองออมนะคะแล้วก็เทียบายทาราค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
ครับ แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
แจกชัวร์ทุก
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แซ่บ พลาซ่า